สวัสดีครับวันนี้ช่างชาติก็ได้มาเปลี่ยนกุญแจเซฟนะครับ ลูกค้ายกเซฟมาที่หน้าร้านครับผม ก็ทำเสร็จเรียบร้อยครับเหลือปิดฝา ได้กุญแจ2ดอกนะครับ กุญแจใหม่2ดอก ปึ๊บ ชึบ หนัก ต้องใช้สองมือปกติ เรียบร้อยครับผม กุญแจ2ดอก หน้าเปิดหมุนขวาครับ ต้องเฮ็ดสองอันพร้อมกันนะ หมุนกุญแจแล้วก็หมุนอันนี้พร้อมกัน ยามลูกค้าถาม เอาหามันเฮ็ดบ่เป็นนะคนบางคนเขาเฮ็ดบ่เป็น
บอกว่าเสีย
อ๋อเฮ็ดเป็นอยู่คันเขาเฮ็ดเป็นก็บ่เป็นหยังเพราะบางรุ่นมันต้องหมุนมันหมุนแล้วมันก็หมุนอันนี้เด้เพราะตัวนี้ของเขามันบ่ได้จังซั่นเด้ เนี่ยต้องหมุนพร้อมกัน หมุนตัวนึงแล้วก็หมุนตัวนึง พร้อมกัน โอเคเรียบร้อยครับผม จบไปหนึ่งงานนี่ยกมาหน้าร้านครับ ยกมาหน้าร้านก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเปิดแล้ว โอเคครับผมเรียบร้อยขอบคุณนะครับ ฝากติดตามช่างชาติด้วยนะครับผมช่างชาติกุญแจพัทยาครับผม เบอร์โทรก็0989733696เบอร์หนึ่งก็0616163056ครับผม เพื่อน หรือจะให้ไปทำถึงที่ก็ไปนะครับผม เปิดเปลี่ยนกุญแจเซฟครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ สวยกันเลย